สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรามาพูดกันถึงเรื่องราวของ Spider-Man กันต่อดีกว่า ซึ่งในตอนนี้นะครับพรุ่งนี้หนัง Spider-Man Homecoming เนี่ยจะเข้าฉายกันแล้ว เราเลยอยากนำท่านผู้ชมเนี่ยมารู้จักกับตัวร้ายในหนังเรื่องนี้นะครับ โดยตัวร้ายในหนังเรื่องนี้นะครับผมเราอาจจะได้เห็นกันมาแล้วว่ามันคือ Vulture นั่นเอง แต่ทว่าหน้าตาของมันนะครับผมช่างแตกต่างจากใน comic เหลือเกิน ในหนังนี่ต้องบอกเลยว่ามันดูเท่มากๆนะครับผม และมันต้องเป็นตัวละครที่เจ๋งมากๆแน่นอนครับ ซึ่งกระแสของหนัง Spider-Man เนี่ยก็ดีมากๆเลย โดยในวันนี้นะครับผมเราจะพาท่านผู้ชมไปดูอีกฝั่งหนึ่งของตัวละครนี้กันดีกว่า ว่าในโลกของหนังสือการ์ตูน ในโลกของ comic นะครับ ตัวละครนี้นั้นจะถูกจินตนาการออกมาเป็นเช่นไร เขาเป็นใครหรือว่ามีเรื่องราวอะไรยังไงกัน เราไปฟังเลยดีกว่าครับ Vulture นะครับผมเขาไม่ใช่วายร้ายที่เก่งกาจอะไรมากหรอกครับผม โดยจุดเริ่มต้นของเขานะครับ เขาเป็นเพียงวิศวกรธรรมดาเท่านั้นนะครับผมเป็นวิศวกรพวกช่างกลอิเล็กทรอนิกส์อะไรพวกนี้ครับ ซึ่งเรื่องราวมันเริ่มต้นที่ว่าเขาได้ไปจัดตั้งบริษัทร่วมกับเพื่อนของเขาที่ชื่อว่า Baseman นั่นเองครับ โดยบริษัทนั้นมีชื่อว่า บี แอนด์ ที Electronic นั่นเอง มันก็ย่อมาจาก Baseman and Toom นะครับผม Adrian Toomes หรือว่า Vulture ของเรานะครับ จะรับหน้าที่ในการพัฒนาแบบพวกผลิตภัณฑ์ต่างๆครับผม โดยทางฝั่งของ Baseman เนี่ยจะดูแลด้านการขายต่างๆ ซึ่งทุกอย่างก็เป็นไปได้ด้วยดีนะครับผม และด้วยความฉลาดของ Adrian Toomes ของเรานะครับ เขาสามารถประดิษฐ์เครื่องกลที่ทำให้คนสามารถบินเหมือนนกได้ด้วยพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ แต่ความรุ่งโรจน์ของบริษัทนี้นะครับผม ด้วยว่ามีเงินเพิ่มขึ้นมาเยอะนะครับ เมื่อมีเงินเข้ามาเกี่ยวเนี่ยคนมันก็โลภนะครับผม Baseman นั้นได้หักหลังทูมนะครับผม โดยเขานั้นได้หลอกล่อทำให้ทูมมันต้องออกจากบริษัทไปโดยจำนวนหุ้นที่หลงเหลืออยู่นั่นเอง โดยปกติแล้วนะครับ เวลาเราเปิดบริษัทเนี่ย เปิดกันสองคนก็จะได้คนละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ แต่ถ้าว่าไอ้เบสแมนเนี่ยมันหลอกล่อทูมจะเหลือประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เองครับผม ทูมก็เลยโมโหมากๆ ไอ้นี่มันโกงกู มึงเอาไป เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย ทูมก็เลยลาออกออกมานะครับผม แล้วเขาก็มาพัฒนาเครื่องมือของเขาต่อเนี่ย จากนั้นนะครับผมเมื่อทูมคิดว่าไอ้เครื่องมือที่เขาพัฒนาออกมาเนี่ยมันเจ๋งแล้วนะครับผม มันก็ถึงเวลาแล้วที่เขาจะกลับไปล้างแค้นไอ้คนที่โกงเขาครับโดยทูมก็บินกลับไปที่บริษัทของเขาด้วยอุปกรณ์ใหม่ของเขาเลย ได้จัดการทำลายข้าวของในนั้นทั้งหมด และเขาก็ได้ไปเจอกับเบสแมนเพื่อนสนิทที่หักหลังเขาให้ ทูมก็เลยเข้าไปจู่โจมเบสแมนนะครับผม แน่นอนอยู่แล้วครับเบสแมนนั้นทำอะไรทูมไม่ได้หรอกครับผม ทูมนั้นหวังจะฆ่าเบสแมนเลยด้วยซ้ำ แต่ทว่าในตอนนั้นเองนะครับ ไอ้แมงมุมของเราก็เข้ามาช่วยสถานการณ์เอาไว้ และนี่นะครับผมก็คือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นประมาณนี้ จากนั้นนะครับผมทูมก็ถูกจับขังคุก แล้วก็แพ้ได้หนีไปได้มากมายอะไรแบบนี้ครับ เป็นคู่ปรับของสไปเดอร์แมนมาอย่างช้านาน ซึ่งเขาถือว่าเป็นคู่ปรับคนที่สองของสไปเดอร์แมนตั้งแต่มีหนังสือมาก็ได้ ตัวละคร Vulture นะครับผม มีมาก่อนผมเกิดซะอีกครับ คิดดู มีมาประมาณแบบจะ สามสิบสี่สิบ ปีแล้วมั้งครับ เก่ามากๆครับผมตัวละครนี้ ซึ่งตัวละครนี้นั้นก็ถูกแบบเขียนขึ้นมาใหม่หลายๆครั้งมากมายนะครับผม รูปลักษณ์ก็เปลี่ยนไปตามยุคสมัยนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่ารูปลักษณ์ล่าสุดของมันเนี่ย หรือว่ารูปลักษณ์ในหนังนะครับผม เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของ Vulture เลย ซึ่ง Vulture ในหนังมันเท่มากๆนะครับผม อยากรู้ว่าจะเป็นยังไงไปติดตามกันในโรงภาพยนตร์กันเราเอง เราจะไม่ขอสปอยใดทั้งสิ้นนะครับ และนี่แหละครับผมก็คือเรื่องราวของ Vulture จาก Spider-Man นั่นเองครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผมนี่คือเรื่องราวสั้นๆของเราในวันนี้นะครับ เป็นการสรุปตัวละครสั้นๆ ซึ่งตัวละครนี้จริงๆมันไม่ค่อยมีอะไรมากเลยครับ แค่เป็นคนสวมชุดอีแรงแค่นั้นเองครับผม ไม่มีอะไรเลยจริงๆ แต่ในหนังมันอาจจะทำให้ดูมันมีมิติมากขึ้นไง ให้ดูแบบว่าอุปกรณ์ต่างๆมันเท่ขึ้นอะไรยังไงก็ลองไปดูกันเอาเองนะครับผม และในวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว หากผิดพลาดประการใดกับผมก็ต้องขออภัยด้วย และในวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคน ขอให้มีความสุขกับการดู Comic World นะครับ แล้วก็อย่าลืมไปดูหนัง Spider-Man Homecoming กันด้วยล่ะ หนังเรื่องนี้นั้นเจ๋งมากๆนะครับผมต้องบอกเลย วันนี้ขอลาไปก่อนล่ะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย